โอ้โห เราอยู่ที่ไหนอะ สวัสดีทุกคน ทุกคนเข้ามาอยู่ใน challenge ใหม่ของเรา มาตกแต่งเค้กกัน ไปกันเลยหนูต้องการเค้กแบบนี้ อืม มันดูง่ายมาก งั้นก็มาดูกันว่านายทำอะไรได้บ้าง แต่ไงฉันก็ทำได้ดีกว่านายแน่นอน อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มกันเลย เค้กต้องเป็นของฉัน ฉันจะจับเป็นคนแรก เฮ้ย เอาเค้กของฉันไปไหน ฉันได้มันก่อน ตอนนี้ฉันทำเค้กให้เพเนโลปี้ส่วนนายก็ทำหน้าโง่ๆแบบนั้นต่อไปนะ ฉันต้องการครีม แล้วก็อีกหลายๆชั้น ตอนนี้เราแค่ต้องเคลือบเค้กให้สวยงามด้วยครีมสีขาวแสนอร่อย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยป๊อกกี้ให้รอบเค้ก เพเนโลปี้ต้องชอบมากแน่ๆ ดูสิมันสวยแค่ไหน แต่หยุดแค่นี้ไม่ได้นะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยลูกกวาดสกิทเทิลส์ไว้ด้านนอก และเพิ่มไว้ด้านบนด้วยสำหรับการตกแต่งสุดเท่ เราต้องเพิ่มนูเทลล่าสีรุ้งหนึ่งขวด มันออกมาสวยงามมาก โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ฉันต้องทำเค้กเหมือนกัน เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว เช็คเอาเค้กไปหมด เพราะงั้นจะทำเค้ก Pop It แทน มันต้องอร่อยไม่แพ้กัน และก็ยังสวยงามอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วย เราแค่ต้องเติมช็อกโกแลตลงไปใน Pop It และก็ปล่อยให้มันแข็งตัว จากนั้นก็เอามาใส่จาน ทำแผ่นช็อกโกแลตจาก Pop It หลายๆอัน จากนั้นก็ราดด้วยช็อกโกแลตนมที่ละลายแล้วลงไปให้ทั่ว มันน่ากินสุดๆดูนี่สิ วิเศษไปเลย ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว สวยงามด้วย แต่คนตัดสินก็คือเพเนโลปี้เท่านั้น ว้าว เค้กทั้งหมดดูน่ารักมาก หนูชอบจังเลย มาเริ่มจากเค้กก้อนนี้กัน มันดูเหมือนในรูปของหนูเลย อืม เค้กกับสกิทเทิลส์เป็นการผสมผสานที่ลงตัว และตอนนี้ก็มาลองเค้กก้อนนี้กัน ต้องอย่างนี้สิ มันคือช็อกโกแลตจาก Pop It มาลองกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมต้องลองแค่อันเดียวด้วยล่ะ หนูมีตั้งเยอะ กัดเป็นคำใหญ่ๆพร้อมกันเลย ใช่แล้ว นี่มันคนละเรื่อง อร่อยมาก เคนนี่เก่งที่สุด จริงปะโอ้เย่เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงฉันชนะเขาจะเรียกเชฟว่าใครเก่งที่สุด อืม ไม่ใช่อันนี้ นี่ก็ไม่ใช่อ๋อแบบนี้แหละ หนูต้องการเค้กแบบนี้ ทุกคนทำได้ไหมคะ มันน่ารักมาก เราจัดการได้ง่ายเหมือนปอกกล้วย ทำไมต้องใช้โคนแค่โคนเดียวบนเค้กล่ะ ในเมื่อเราสามารถใช้ได้หลายโคนในครั้งเดียว แบบนี้อร่อยกว่า เอาละเอาละรู้อะไรไหม ฉันหยุดเชฟไม่ให้ใช้โคนวัฟเฟิลสุดเจ๋งพวกนั้นได้ แช่แข็งเธอไปเลย แล้วมันจะเป็นของฉัน เรียบร้อยเท่านี้ ตอนนี้ก็มาตกแต่งเค้กกันเลย ติดโคนวัฟเฟิลให้รอบ จากนั้นก็บีบครีมแสนอร่อยให้ทั่วเค้ก มันดูน่ารักอย่างไม่น่าเชื่อ ดูนี่สิทุกคน มันสวยงามมากเหมือนดอกไม้ สุดยอด และตอนนี้ด้านบนเราก็ใช้ไอศครีมแสนอร่อยลงไป มันสวยงามและก็สดใสด้วย บีบครีมลงไปอีกเล็กน้อย และจากนั้นใส่สตรอเบอรี่อร่อยๆลงไปด้วยนะ เพเนโลปี้ต้องชอบแน่ นอกจากนั้นเพเนโลปี้ยังชอบสตรอเบอรี่และก็ช็อกโกแลตด้วย เพราะงั้นช็อกโกแลตชิพก็ไม่เลว โอ้ใช่ มันเจ๋งมาก ฉันต้องชนะแน่นอน น้องสาวต้องชอบเค้กของฉัน มันเจ๋งมากๆอืมเหลือคนสุดท้ายแล้ว ต้องลองสักหน่อย แล้วเชฟเป็นอะไรไปขยับไม่ได้อีกเหรอ นายกล้าได้ยังไงมาแช่แข็งฉัน เอาโคนวาฟเฟิลขึ้นมาเลยนะ แบบนี้สิค่อยยังชั่ว ตอนนี้ก็มาเริ่มการแข่งขันต่อเลย แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ใช่แล้ว มันต้องดีแน่นอน ก่อนอื่นฉันต้องตกแต่งโคนวาฟเฟิลก่อน ที่มันไม่เพียงอร่อยแค่เท่านั้น แต่ยังสวยงามอีกด้วยจุ่มลงไปใน sprinkle สวยๆแบบนี้ สวยงาม และจากนั้นก็มาตกแต่งบนเค้กช็อกโกแลตกัน วางบราวนี่ลงไปข้างบน แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ต้องเคลือบด้วยสีขาวให้ทั่วทุกที่ และจากนั้นก็วางโคนวาฟเฟิลเคลือบ sprinkle ลงไป มันออกเป็นปราสาทที่น่าทึ่งมาก และแน่นอนต้องมีนักรบด้วยนะ โอ้ใช่ มันเลิศมาก เพเนโลปี้ต้องชอบเค้กของฉันแน่นอน ได้เวลาลองแล้วจ้ะ โอ้โห นี่คือปราสาทเหรอสำหนู อ้าวว้าวอันนี้มีไอศครีมด้วย เจ๋ง หนูอยากลองชิ้นนี้ก่อน โอ้โห ข้างในมีครีมเยอะมาก อืม นี่มันอร่อยเกินบรรยาย และสวยด้วย ใช่ หนูชอบนะ แล้วมาลองอันนี้กันปราสาท หนูอยากลองหอคอยแสนสวยก่อน ใช่ หนูคือมังกรที่กำลังจะทำลายปราสาทหลังนี้ ทำลายล้างแล้วก็กินทุกอย่างให้หมด เพราะว่าหนูกำลังหิวมากๆ เออใช่ อร่อยจังเลย แต่ว่าไม่เว้นแต่ทหารด้วยนะ ต้องกินเหมือนกัน เพราะเพเนโลปี้คือสัตว์ประหลาดที่หิวกระหาย อ้าม นี่มันอร่อยมาก หนูชอบจริงๆ อ๋อ หนูตัดสินใจแล้ว เชฟเป็นผู้ชนะแน่นอน ในที่สุดฉันก็ชนะ ถึงไม่บอกฉันก็รู้ว่าฉันเก่งที่สุด ครั้งนี้หนูต้องการ เค้กแบบนี้ ดูเรียบง่ายแต่หนูชอบยูนิคอร์นมากๆ ยูนิคอร์นเหรอ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้เลย สบายมาก ฉันทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อเพเนโลปี้ ก่อนอื่นก็มาติดเขาสีทอง จากนั้นก็ตามด้วยหู และต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ แผงคอสีรุ้งที่สวยงาม เราต้องทำอย่างประณีตให้มันออกมาวิเศษที่สุดแบบนี้ ฉันทำตามทุกอย่างที่เพเนโลปี้ที่น่ารักต้องการเท่านั้น ต้องเพิ่มครีมอีกหน่อย แล้วก็ตรงนี้ด้วย สวยงามมาก เหลือแค่ต้องเพิ่มตาแล้วก็เรียบร้อยแล้ว เค้กดูน่าประทับใจแต่ว่า น่าเบื่อ ฮะเพเนโลปี้ไม่ลองอะไรแบบนี้หรอก ฉันจะทำเค้กที่อร่อยที่สุดให้เธอ เธอต้องมีความสุขมากแน่ๆเรามาเริ่มจากการทำหัวยูนิคอร์นเอาส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป เผื่อใครไม่รู้ฉันใช้เวลาตั้งสองวันในการแกะสลักและฉันก็ปั้นได้เก่งมากยิ่งกว่านั้นเพราะเป็นเค้กด้วยนะไม่เพียงแค่สนุกเท่านั้นแต่ยังอร่อยอย่างไม่น่าเชื่ออีกไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จแล้ว เป็นไงล่ะม้าของฉัน ตอนนี้มาติดตาและก็ปากให้มันกัน เรียบร้อย โอ้โหยูนิคอร์นสุดเจ๋งออกมาแล้ว นี่มันสุดยอดไปเลยใช่ไหมเชฟ เหมือนฝันร้ายมากกว่า เอาไปให้เพเนโลปี้กันดีกว่า โอ้โหเค้กก้อนนี้น่ารักจังเลยเออแล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันดูน่ากลัวเคนนี่เป็นคนทำเหรอมันดูเหมือนยูนิคอร์นสักนิด ก็ได้หนูจะลองดู อืมแข็งมากแต่ก็อร่อยดีนะ แต่ว่ามันลองเค้กอันนี้ดีกว่าเราไม่ไหวแล้ว มันดูเหมือนยูนิคอร์นมากกว่าด้วยแถมข้างในยังเป็นสีรุ้งอีกด้วย โอ้โหดูสิสวยมาก สวยจัง แล้วก็อร่อยมากๆด้วยวิเศษไปเลย อืมเขาก็อร่อยหนูพร้อมแล้วผู้ชนะแล้ว และนั่นก็คือเชฟ ฉันชนะคาดไม่ถึงเลย ล้อเล่นนะรู้อยู่แล้ว เราจะเริ่มจาก ช็อกโกแลต หนูหมายถึงเค้กรูปช็อกโกแลตนะ ไม่ธรรมดาแต่ทำได้อยู่แล้ว สบายมาก โอ้ใช่การทำเค้กช็อกโกแลตมันง่ายจะตาย แค่ต้องเอาช็อกโกแลตหลายแท่งออกมาจากกระเป๋าเป้ก่อน ก่อนอื่นจากนั้นก็ เอากระดาษห่อขนมออกให้หมด ทุกแท่งเลย นี่ฉันไม่ต้องการแล้วนี่ก็ไม่ต้องการเหมือนกัน นี่ทิ้งขยะมาทางนี้ทำไมล่ะทิ้งลงถังสิ ขอโทษค่ะพอดีเพลินไปหน่อย จากนั้นก็ช็อกโกแลตมาเรียงกันและทำเป็นแท่งเดียวแท่งใหญ่ นี่จะเป็นผลงานชิ้นเอกเลย บริตนี่ใจเย็นๆก่อนทำไมต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ด้วย เพราะหนูกำลังตั้งใจทำเค้กให้เลนซี่กินนะสิเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงเราต้องใช้เครื่องเป่าผมโอ้ย แรงมากเลยแล้วก็มาละลายช็อกโกแลตกันให้มันประสานเข้าด้วยกัน ดูนี่สิมันกำลังละลาย เรียบร้อย เจ๋งไปเลย เสร็จแล้วเหรอเนี่ย มันก็แค่ช็อกโกแลตไม่ละย่ามีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้น ทำไมไม่เอานูเทลล่าลงไปในแม่พิมพ์ล่ะ และจากนั้นก็เติมผลไม้ต่างๆลงไปด้วย และต่อไปมันจะออกมาเป็นช็อกโกแลตที่แสนอร่อยและมีผลไม้ที่หลากหลาย ย่าว่าเป็นไอเดียที่ดีมาก ตอนนี้เหลือแค่ต้องทำให้นูเทลล่าแข็งตัว เอาล่ะไปใส่ตู้เย็นได้ แล้วก็แค่รอสักนิดเดียว เป็นความคิดที่เจ๋งจริงๆ ฉันก็ใช้ช็อกโกแลตแบบเดียวกัน ฉันมีตัวเลือกที่หลากหลายกว่าด้วย บางทีฉันจะใช้อะไรดีนะ มันมีเยอะมากเลย ไหนขอดูตัวเลือกหน่อยสิ ฉันคิดว่ามันจะเป็น คิดแคทสีชมพู ใช่แล้วล่ะ จากนั้นก็เทลงในแม่พิมพ์รูปไข่ได้ เพื่อจะทำไข่คินเดอร์ของตัวเอง เอาล่ะ จากนั้นก็เทให้ทั่วแม่พิมพ์ได้ แล้วโวลา และจากนั้นเราต้องแช่แข็งช็อกโกแลตด้วย ด้วยไนโตรเจนเหลว เอาล่ะเรียบร้อย ตอนนี้ก็ ฉันมีไข่ช็อกโกแลตแบบโฮมเมดแล้ว ต่อไปตัดไข่ด้านบนแบบนี้ มันง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ และจากนั้นเติมช็อกโกแลตหลายๆชนิดลงไปในไข่ได้ ยิ่งมีหลากหลายก็ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นนะ เอาล่ะเมื่อส่วนผสมทั้งหมดอยู่ในไข่แล้ว ตอนนี้ก็ปิดฝาไข่ได้ และตกแต่งให้มันน่ารักสุดๆ ฉันจะทำยูนิคอร์นที่เต็มไปด้วยดอกไม้ ฉันคิดว่ามันสวยมากๆเลย เห็นไหมล่ะ ฉันคิดถูก มันสุดยอดมาก โอ้ คุณย่า พร้อมแล้วเหรอคะ ใช่แล้วจ้ะ ช็อกโกแลตหน้าผลไม้ของย่าพร้อมแล้วล่ะ ลินซี่ได้เวลาเลือกว่าใครทำช็อกโกแลตได้ดีที่สุด โอ้ว้าว ทุกอย่างดูน่ากินมากเลย หนูคิดว่าสิ่งแรกหนูจะลองช็อกโกแลตจากบริตนี่
Wow.
โอ้ใช่ อร่อยจังเลยอะหนูชอบช็อกโกแลตแท่งมากๆ ตอนนี้หนูจะลองช็อกโกแลตแสนสวยจากคุณย่า มันมีเบอร์รี่ และก็ผลไม้มากมายที่หนูชอบทั้งนั้น และอร่อยมากๆด้วย เอาล่ะ ตอนนี้เหลือแค่ไข่แสนน่ารักจากเชฟแมนดี้ ภายนอกดูสวยงามเกินต้าน และด้านใน ก็เต็มไปด้วยช็อกโกแลตหลากหลายชนิด โอ้ใช่แล้ว นี่มันอร่อยเกินบรรยาย หนูตัดสินใจแล้ว นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่หนูเคยลองเลย เชฟคะยินดีด้วยชนะแล้ว โอ้ดีใจจังเลย ครั้งนี้ หนูต้องการอะไรที่จริงจังกว่าเดิม ทำวาฟเฟิลให้หน่อยนะคะ โอ้ยแล้วมันทำยังไงฉันไม่รู้เลยอะวาฟเฟิลเหรอ นี่มันง่ายมาก ย่าทำได้สบาย โอ้ นี่มันน่าสนใจ งั้นก็มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกต้องการนวดแป้ง สำหรับขั้นตอนนี้เราต้องการแป้ง ไข่ เธอคิดว่าเธอสามารถเอาชนะย่าได้งั้นเหรอ ไม่มีทาง ย่ามีประสบการณ์มากกว่าเธอนะ ตอนนี้เหลือแค่ต้องตีแป้งเท่านั้น ฮะ ย่าจะตีแป้งแบบนั้นงั้นเหรอคะ ไม่มีทางหรอก ฉันมีเครื่องมือฮะ ดูไม้ตีแป้งของย่าสิ ฉันมีเครื่องมือพิเศษแบบนี้ มันทำงานได้ดีกว่ามากแน่นอน และก็เร็วกว่าด้วย เอาล่ะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้แค่เทแป้งลงในเครื่องทำวาฟเฟิล ย่าก็เทแล้วเหมือนกัน ย่าทำเร็วพอๆกับเธอนั่นแหละ ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยเนี่ย โอ้ ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้แป้งจากวาฟเฟิลเลย ทำไมเราไม่ทำวาฟเฟิลจากมันฝรั่งล่ะ มันเจ๋งกว่าเยอะ เราแค่ต้องใส่ฮับบ้าบับบ้าหนึ่งม้วนลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิล และที่สำคัญคืออย่าลืมปิดฝาด้วยนะ เฮ้ย ทำไมปิดยากจังเลยอะ เอ้ยแล้วเข้า เอาได้แล้ว โอ้ อะไรกันเนี่ย ของฉันสุกแล้วค่ะ ของย่าก็เหมือนกัน ของฉันก็เป็นไปได้สวยดูสิ มันออกมาเป็นวาฟเฟิลรสมันฝรั่งจริงๆอะ แน่นอนเธอไม่สามารถกลืนมันลงไปได้นะ แต่เธอสามารถสนุกกับมันได้ และถ้าฉันราดน้ำเชื่อมลงไปด้วย มันก็ยิ่งแจ่มสุดๆเลย แบบนี้สิใช่แล้วสวยงาม อืม สีสวยอะ แล้วตกแต่งวาฟเฟิลยังไงต่อดีนะ ด้วยตัวเลือกที่เข้ากันสุดๆ เบอร์รี่แล้วก็น้ำเชื่อมเมเปิล วางลงไปแบบนี้วาฟเฟิลทั้งอร่อยและก็สวยงาม โอ้ กินพร้อมกันนี่มันอร่อยสุดๆแน่นอน ส่วนฉันจะเปลี่ยนวาฟเฟิลธรรมดาให้เป็นวาฟเฟิลสายรุ้ง ก่อนอื่นฉันต้องการสีผสมอาหารรสลูกกวาดหลากสี ฉันจะใช้มันเพื่อทำให้วาฟเฟิลกลายเป็นสายรุ้ง พอเราสร้างสายรุ้งแล้ว ต่อไปก็เรามาเพิ่มเมฆด้วย แน่นอนเราต้องเพิ่มด้วย วิปครีมยังไงล่ะ มันเจ๋งมากแน่แน่ โรยด้วย sprinkle แล้วก็เสิร์ฟได้ ได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วจ้า เอาล่ะ เลือกได้เลย ทุกจานดูสดใสและน่ากินมาก หนูอยากลองกินวาฟเฟิลสายรุ้งเป็นจานแรก มันทั้งสดใสและสะดุดตากว่าใครเลย อืม และนอกจากนั้นก็อร่อยมากๆ ใช่แล้วดีที่สุด ต่อไปหนูจะกินวาฟเฟิลของคุณย่า มันมาพร้อมกับผลเบอร์รี่และก็หนูชอบมันมากๆด้วย อืม วิเศษ เอาล่ะ ตอนนี้เหลือแค่วาฟเฟิลหนึบหนับรสมะฝรั่ง โอ้ว้าว ไม่ใช่แค่สวยงามและอร่อยนะ ต้องลองแล้ว อืม อร่อยจังเลยน้ำเชื่อมเนี่ย อะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ นี่มันสุดยอดมากๆเลย และยังสามารถเป่าลูกโป่งได้อีกด้วย นี่แหละเจ๋งมาก ดีที่สุดเลย ไม่เพียงแค่อร่อยนะสนุกอีกด้วย หมายความว่าอันนี้ชนะ จริงเหรอ โอ้เย่ฉันรู้อยู่แล้วหมากฝรั่งไม่ทำให้ผิดหวัง ของสิ่งแรกมาแล้ว มันคือเครื่องกดขนม ข้างในมีสารพัดของอร่อยทั้งสีชมพูและสีทอง และแต่ละคนต้องเอาสีของตัวเองออกมา ฉันอยากเริ่มเป็นคนแรก ฉันจะเอาขนมสีชมพูออกมาให้หมด แค่กดปุ่มแบบนี้ โอ้ ฉันหยิบช็อกโกแลตได้แล้ว ออกมานี่เลยคิทแคทสีชมพู ฉันอยากได้มากกว่านี้ อยากได้อีก โอ้ว้าว ต้องสองอันนะ สุดยอด ดูเหมือนฉันเอาออกมาได้อีกนะ งั้นก็มาลองกัน มีตั้งหลายอันแน่ดูสิ แหวนสีชมพูน่ารัก ยังเหลืออีกนิดหน่อย อีกสองสามอันในเครื่องนี้ แล้วก็ลองได้จากนั้น ดูสิ มีตั้งหลายอันแน่ ทั้งหมดก็น่ากินมากด้วย ฉันชอบสีชมพู พอได้แล้ว ตอนนี้ตาฉันหยิบขนมสีทองออกมาสักที แล้วเครื่องนี้ทำงานยังไงอะ แล้วทำไมทีน่าทำดูเหมือนง่ายไปหมดเลยอะ เร็วเข้าเอาขนมออกมาสิ ทำงานสักทีสิ เอาทวิกซ์มาให้ฉัน อะไรกันเนี่ย พอกันทีอย่าหัวเราะฉันนะ เอาล่ะ ฉันแสดงให้เธอดู แมรี่ตั้งสติก่อน ใช่ จะได้แล้ว ฉันเกือบได้ มันนี่เลย มาดูกันว่าฉันได้อะไร
Wow.
มันคือคิดแคท มือ มันคือคิดแคทสีชมพูนะ เธอไม่เห็นหรอขอบคุณที่เอาขนมมาให้ โอ้พอกันทีฉันทำไม่ไหวแล้ว เปิดฝาแล้วหยิบขนมมาเลย ขนมของฉัน โอ้ใช่แล้ว ของฉัน อืม อร่อยมากๆ เออแล้วนี่อะไรอ่ะ เออแหวนสีชมพูของเธอ ทีน่าเอาไปเลย โอ้ยน่าขยะแขยงแหวนของฉันเต็มไปด้วยน้ำลายของเธอ สกปรก ครั้งนี้พวกเธอจะได้กินคัพเค้ก มันน่ารักมากทั้งสีชมพูและก็สีทอง เราไม่ไหวแล้ว ฉันอยากเริ่มเป็นคนแรก อืม อาหารสีชมพูอร่อยมาก และข้างในก็มีแยมด้วย ฉันทนไม่ไหวแล้วจะกินให้หมดเลย อร่อยสุดๆ ทีน่าเธอคิดผิดแล้วอาหารสีทองอร่อยกว่าตั้งเยอะ ฉันจะไปสูตรให้เธอเห็นเดี๋ยวนี้ ดูนี่สิว่าอะไรอยู่ข้างใน อะไรอะผักดองเหรอ น่าขยะแขยงมากเลย ใช่แล้วอาหารสีทองของเธอเป็นยังไงล่ะ แต่ของฉันมีแยมทุกอันแหละ อะไรอะ มันคืออะไรเนี่ยไส้เดือนงั้นเหรอ ใช่แล้วน่าขยะแขยงมากกระดึบอยู่ด้วยอะ ส่วนฉันมีเยลลี่หมี คัพเค้กสอดไส้เยลลี่หมียังไงก็ดีกว่าคัพเค้กที่มีไส้เดือนแล้วกันนะ ครั้งนี้ฉันต้องโชคดีเหมือนกัน เดี๋ยวเธอจะได้เห็น ในคัพเค้กเป็นของอร่อยแน่นอน ฉันจะกินให้หมดในคำเดียวเลยไม่กลัวแล้ว โอ้มีบางอย่างอะไม่นะ มันคือหัวปลา โอ้เธอกินหัวปลางั้นเหรอ เอาเค้กของฉันไปกินสิ โอ้ยช่วยได้ตั้งเยอะเลยขอบคุณนะ โอ้อะไรอะ มันคือพริกสีแดงงั้นเหรอ แม่จ๋า นี่มันเผ็ดมากๆเลย ใจเย็นก่อนนะทีน่าเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง เฮ้ยฉันหาน้ำได้แล้ว เอาละนะ รับเลย โอ้ยฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะนิดหน่อย แต่ฉันจะไม่กินอาหารสีทองของเธออีกแล้ว โอ้โห ขนมสายไหม ดูเจ๋งมาก พวกเธอต้องละลายมันด้วยของเหลวในหลอด แล้วก็อะไรอยู่ข้างในนะของทีน่านะ อะไรกันเนี่ย มันคือเนสควิกสีชมพู เจ๋งมาก แล้วอะไรอยู่ใต้สายไหมของแมรี่กันล่ะ ฉันเห็นบางอย่าง มันคือผงหมักฝรั่งสตาร์ดัสเจ๋งไปเลย โอ้ว้าว ฉันอยากลองมันนานแล้ว งั้นฉันขอเริ่มก่อนนะ อืมกลิ่นหอมแสนอร่อย แน่นอนฉันต้องการนมด้วย ใครจะกินแค่ผงโกโก้ล่ะ ใส่สองสามช้อนลงไปแล้วคนให้เข้ากัน แล้วก็ลองได้ อืม โกโก้รสสตรอเบอรี่สุดยอดไปเลย ฉันอยากใส่มากกว่านี้เพื่อความเจ้มจน อืมฉันคิดว่าพอแล้ว โอ้โห มันข้นมากเลยอะ คนไม่ได้แล้ว อืม ต้องดึงออกมา โอ้โห โกโก้แท่ง งั้นก็มาลองกัน อร่อยมากๆจริงๆเลย เจ๋งมาก ฉันก็อยากลองสตาร์ดัสของฉันเหมือนกัน สีทองด้วย ข้างในเป็นอะไรกันนะ โอ้โห เหมือนผงเกสรสีทองเลย เจ๋งสุดๆ งั้นก็มาลองกัน โอ้ อร่อยจังเลย มันทั้งอร่อยและก็สวยงามมากๆเลย อาหารสีทองรสที่สุด ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก คอยดูนะ อ้ำยำยำอ๋อ เกิดอะไรขึ้นกับแมรี่อะ ลูกโป่งสีทองของฉันแตกนะสิ และตอนนี้มีกากเพชรทั่วทุกที่เลย แต่มันเจ๋งมาก ต้องอย่างนี้สิ ครั้งนี้ขนมสีชมพูและสีทองรอพวกเธออยู่มากมาย จริงๆ แล้วไม่แค่มากมายนะ มันคือการแข่งขัน แต่เส้นชัยมีเค้กที่อร่อยรอพวกเธออยู่ งั้นก็มาเริ่มจากสาม สอง หนึ่งลุยเลย ฉันต้องเป็นคนแรกอย่างแน่นอน แฟนต้าสีชมพูไม่มีปัญหาหรอก โอ้โห แฟนต้าสีทองอร่อยกว่าใช่ไหมล่ะทีน่า ฉันผ่านการทดสอบครั้งแรกแล้ว ได้แล้วเหรอ งั้นก็ฉันต้องรีบไป ฉันแค่โยนให้หรอกนะ ตอนนี้ฉันเป็นผู้นำ เห็นไหม แล้วอะไรต่อ โอ้โห อย่าเล่นลูกตา สิงไปเลย ทีน่าเธอไม่ต้องพยายามหรอก ยังไงฉันก็เป็นที่หนึ่งอยู่ดี ยัดเข้าไปให้หมดเลย อะไรกันเธอกินเร็วมาก โอ้บรอกโคลีสีชมพูน่ารัก แต่ยังไงก็เหม็นเขียวอยู่ดีอะ เอาล่ะต้องงั้นก็ต้องกิน โอ้แย่ที่สุด ใช่แล้วมันเหม็นเขียวอยู่ดี แต่ยังไงต้องกินเพื่อให้ได้เค้กมา เธอกินบรอกโคลีหมดแล้วเหรอ แต่ฉันจะกินได้ยังไง โอ้ไม่ ฉันกินไม่ได้อะ ไม่มีประโยชน์ที่จะแข่งกับฉันเสียแรงเปล่า โอ้ไข่สีชมพู แย่อีกแล้ว ไม่ต้องกินกันได้นะไงฉันก็เก่งกว่า ฉันบอกไปแล้วฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อเค้กนะ ฉันกินได้เกือบหมดแล้ว แมรี่ฉันไม่ยอมหรอกนะ อันสุดท้ายแล้ว ใช่แล้วเค้กเป็นของฉัน อะไรกันเนี่ย เธอทำอะไรลงไปอาทิตย์นะก็เธอชอบไข่ดิบมากไม่ใช่เหรอ งั้นก็เอาไปเลยเยอะๆ ดูสิยังมีตั้งหลายอันเลยนะ ทีน่าไม่ตลกเลยนะ เธอทำเค้กสีทองของฉันพังหมดแล้ว ไม่ยุติธรรมอะฉันสมควรได้กินมัน พอกันทีเธอวันเองนะ งั้นก็เอาไปเลย แมรี่ เธอทำได้ไงอะชุดของฉันเลอะหมดเลย งั้นก็เอาเค้กไปเลย เธอทำลายชุดของฉัน แล้วยังโยนเค้กใส่ฉันอีกเหรอเนี่ย เอาไปเลย